เอาหยังมากิ๋นแลงเจ้า วันนี้ป้าจะมาเยียะกับข้าวอะหยังเลย มีป้าอ้วนๆ เดินมาคนนึ่ง <laughs> มาทำอะไรเอ่ย ในกอตะไคร้ <laughs> โอ้ มาขย่างขย่างนี่ละเจ้า มาเอาจะไคร้นึ่งหัวนะเจ้าเนาะ วันนี้ขอพากย์เป๋นกำเมืองแหมกำเต๊อะ เพราะมันแก๋งเมียงเมียงนะเจ้า แต่ท่านี่อ้วนๆ <laughs> ป้ามาหันตั๋วเก่าแล้ว อุ้ย มันยังคนต๊องนะเจ้าเนาะ แต่บ่ใจ้ ป้าก้มลงแล้วเสื้อมันนวง <laughs> แต่จริงๆ ก็อ้วนนะเจ้า เพราะแขนเหรอ แขนหรือขานะ <laughs> อันนี้เฮาจะมาเก็บใบโหระพานะเจ้า โหระพานะ บ่ใจ้กำก่อนะเจ้าเนาะ มียอดดอกเซาะดอกซ้อนงามเจ้า ต๋อนนี้มันเริ่มแก่ละ ป้าก็จะเอาดอกตี้มันแก่ๆ เนี่ย เอาอ่อยข้างๆ อ่อยแปลว่าหว่านนะคะ <laughs> หว่านเผื่อมันจะออกใหม่แหมเนาะ มันแตกดอกแล้วนะเจ้าเนาะ เฮามาผ่อกั๋นเลยเจ้า แก๋งเยียะจาใด แก๋งมะน้อย น้อย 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 นี่เฮาจะมาแก๋งอันนี้เลยเจ้า มะน้อย มะน้อยเหลี่ยมหรือบวบเหลี่ยมนี่เนาะ แก๋งใส่หมูสามจั๊น ทุกอย่างหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะ รอจะไคร้กับโหระพานี่แหละ <laughs> ป้าก็มาตำนะเจ้า รากผักชี เม็ดหอมป้อม อันเดียวกั๋นนะเจ้าเนาะ แต่ว่าใส่ตึงฮาก ใส่ตึงเม็ดเจ้า หอมขาว หอมแดง วันนี้ลืมหอมแดงเจ้า <laughs> มีแต่หอมจังแกงอะไรนะคะ แล้วก็ใส่พริกไป 5 เม็ด ปอตำพอหยาบๆ นะเจ้าเนาะ อย่าลืมกะปิแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะเจ้า ลงครกนี่นะคะ แล้วก็กำนี้เฮา อุ้ย <laughs> ตกใจ๋ พริกสดนะคะ สดจากครก <laughs> มันบ่เปื้อนเนาะ เอามาใส่ต่อนะเจ้า บ่ดีดราม่าเน่อ มันตกบนโต๊ะเยียะกับข้าวนะเจ้า ตำพอประมาณหยาบๆ นะเจ้าเนาะ คล้ายๆ แกงเลียงนะคะ แกงเลียงเปิ้นใส่กุ้งเนาะ อันนี้ป้าใส่หมูนะเจ้า แต่ก็จะเป๋นแก๋งเมียงอย่างบ้านเฮาเนี่ย เพราะเฮาตำพริกแก๋งเนาะ ถ้าแก๋งเลียงนี่เปิ้นบ่ได้โขลกพริกนะเจ้า นี่เรียบร้อยแล้วเจ้า จะไคร้พอหยาบ ทุกอย่างหยาบๆ แหมกึ่งนึ่งป้าก็เอาจ่งใส่ต๋อนตี้ใส่หมูไปแล้วนะเจ้า จะไคร้ถ้าเฮาใส่เป๋นหัวนะมันจะหอม ตามด้วยบวบเหลี่ยมหรือว่ามะน้อยนะเจ้าเนาะ เรียบร้อยเจ้า หมูสุกแล้วใส่มะน้อย ตี้เหลือคือนางเอกโหระพา หอมเจ้า ใส่แล้วก็ปิดไฟเลยนะเจ้า ปรุงรสตามชอบ ผงนัวหรือว่าน้ำปงน้ำป๋านะเจ้า ถ้าจืดจ๋างก็เติมแล้วแต่ชอบ ของป้าบ่เก็มมากนะเจ้าเนาะ เหมาะพอดี เหยาะน้ำปลาร้านิดหน่อย แค่นี้ก็เรียบร้อย อร่อยจังเลย เปืองข้าวแหมแล้วเจ้า มาเน่อเจ้า มากิ๋นข้าวด้วยกั๋น เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า